นี่คือเส้นทางที่ถูกเรียกว่าเป็นหนึ่งในถนนที่สวยที่สุดในโลก
อุ้ยแกะเต็มเลย
ตลอดเส้นทาง เราจะได้เห็นกับวิวทิวทัศน์ของชายฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิก กลุ่มหินตามธรรมชาตินั้นสร้างขึ้นมาได้อย่างน่ามหัศจรรย์ เป็นทริปที่อยากให้ทุกคนมาลองสัมผัสด้วยตัวของทุกคนเอง
นี่บรรยากาศตอนนี้สวยมาก
กับการมาพักผ่อนในครั้งนี้ Road Trip กับ Great Ocean Road Great Ocean Road เนี่ยนะครับ เป็นหนึ่งในถนนที่สวยอันดับต้นๆของโลก ถนนเส้นนี้ถูกตั้งอยู่ในออสเตรเลีย เส้นขอบทวีปของเมลเบิร์น ถนนเส้นนี้นะครับยาวจากวอร์นัมบูไปจนถึงทอคี โดยระยะทางทั้งหมดประมาณ 243 กิโลเมตร โดยถนนเส้นนี้นะครับถูกขนานนามว่าเป็นถนนที่สวยอันดับต้นๆของโลก เพราะเส้นทางแต่ละที่ที่เราไปเนี่ยคือจุดใฝ่ฝันของนักท่องเที่ยวหลายๆคนที่อยากจะมาลอง road trip ที่ออสเตรเลีย ระหว่างขับก็มีวิวทิวทัศน์ที่สวย และเป็นเอกลักษณ์ของมัน แถมยังเป็นที่อยู่ของกลุ่มหินตามธรรมชาติอย่างน่าอัศจรรย์ แต่จริงๆถนนเส้นนี้เนี่ยก็มีประวัติอันยาวนานมามากมายนะครับ คือถนนเส้นนี้นะครับถูกสร้างขึ้นมาสดุดีให้แก่เหล่าทหาร ที่เสียชีวิตในสงครามโลกครั้งที่ 1 ใช้เวลาสร้างคริสตศักราชที่ 1962 จนถึง 1975 ราวๆ 13 ปี ประวัติของมันเนี่ยก็น่าฟังมากแล้ว แต่ความสวยของมันก็ไม่แพ้กัน แล้วเราจะพาทุกคนไปพร้อมๆกันกับทริปนี้กับ Great Ocean Road หนึ่งในถนนที่สวยที่สุดในโลก
เปิดฉายครั้งฮะกับช่อง Oppafuyu และตอนนี้นะเราอยู่กันที่จีลอง ก่อนอื่นน่ะคือปกคลิปทุกคนอาจจะเห็นว่าเรามากันที่ Great Ocean Road ใช่ปะแต่ว่าที่นี่เนี่ยทุกคนต้องมาแวะกันก่อนเพราะว่าก่อนที่เราจะไปที่ Great Ocean Road เนี่ยต้องมาเพราะมันจะมีตุ๊กตาไม้ริมทะเลที่ให้ทุกคนได้มาเช็คอินกันก่อน ไปเดี๋ยวเราไปขึ้นรถแล้วเดี๋ยวเราไปกันต่อ ไป ไปกันต่อ
ถึงแล้วครับ กับเขตถนนสาย Great Ocean Road ถนนติดกับมหาสมุทรแปซิฟิกที่มีวิวที่สวยที่สุดอันดับต้นๆของโลก หลังจากนี้จะเป็น road trip ที่จะพาทุกคนไปแต่ละจุด จุดที่น่าถ่ายรูปและน่ามาเช็คอินที่สุด ถึงแล้วครับกับสถานที่แรก
และตอนนี้นะคะเราก็ได้อยู่กันที่ Great Ocean Road แล้ว ซึ่งสถานที่นี้เป็นสถานที่ที่สวยมากๆ มุมสุดนู่นเนี่ยมันจะเป็นทะเลที่แบบ ไป เส้นทางยังอีกยาวไกลเพราะนี่คือทะเลทรายทั้งหมดของที่นี่ และระหว่างเราแวะข้างทางนะฮะ เราก็ได้เขาให้มาดูวิวแบบประมาณนี้ได้เลย
และถ้าใครอยากจะขึ้นมาถ่ายรูปมุมสูงหน่อย ก็สามารถขึ้นมาได้ และหลาย ๆ คนอาจจะสงสัยว่าทำไมผมถึงมาที่นี่เป็นที่แรก เพราะว่าสถานที่นี้เป็นสถานที่ที่สวยมาก ๆ เพราะเขาอนุรักษ์สถานที่กันแบบสุด ๆ ทะเลนั้นเขาไม่อนุญาตแม้แต่จะให้คนลงไป เพราะมันอันตราย มันอาจจะมีโขดหินอยู่ด้านล่าง ในขณะที่เราไม่รู้ นั่นเลยทำให้มันคงความสวยงามแบบนี้จนถึงทุกวันนี้
แล้วตอนนี้นะฮะเราก็ได้ถึงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับ 12 Puzzle ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมไปได้หาข้อมูลมาว่าก้อนหิน 12 ก้อนตอนนี้น่าจะเหลือแค่ 8 ก้อนเท่านั้น แล้วตอนนี้คือระหว่างทางเดินนะฮะเราอาจจะใช้ประมาณเวลาเดินประมาณ 15 ถึงครึ่งชั่วโมงเลยนะ ครึ่งชั่วโมงเลยนะ ขาเนี่ยกิน นั่งก็มากมายแล้ว เราต้องมาเดินต่อนะฮะ มาดูกันว่ามันจะคุ้มค่ากับที่เรา จริงจังกับการนั่งรอและเดินหรือเปล่า เฮ้ย ซึ่งตอนนี้เราก็ได้ถึงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะกับ เขาเรียกว่า 12 Puzzle หิน 12 ก้อน
ไอหิน 12 ก้อนเนี่ยนะครับมันเกิดจากการกัดเซาะสภาพอากาศที่เลวร้ายและรุนแรง และเดี๋ยวผมจะเอารูปตัวอย่างนะครับมาทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจเพิ่มขึ้นไปอีก ย้อนกลับไปในอดีต การกัดเซาะสภาพอากาศที่เลวร้ายและรุนแรง เมื่อก่อนเนี่ยนะครับหินก้อนนี้นะครับอาจจะไม่มีรูโบตรงนั้น แต่สิ่งที่มันทำให้มันเกิดรูโบตรงนั้นเนี่ยมันคือการกัดเซาะของมหาสมุทร และถ้าทุกคนสังเกตตรงชั้นตรงนี้นะครับ การกัดเซาะเนี่ยมันจะทำให้อ่อนขึ้นหินจะจางลง จนทำให้ด้านบนของหินก้อนนี้ มันบางลง และถ้าสมมติมันถล่มลงมา มันก็คือหนึ่งในหิน 12 ก้อนนั้น นี่เป็นเพียงการยกตัวอย่างนะครับ ซึ่งหิน 12 ก้อนพวกนี้มันก็เกิดจากอะไรแบบนี้ที่มาจากหลาย ๆ ฝั่งมารวมตัวกัน และนี่คือสิ่งอัศจรรย์ของหิน 12 ก้อน ที่มันมารวมกัน และเกิดความสวยงามได้ขนาดนี้
โหรู้สึกว่าเสียวมากนะเนี่ย คนเขามาตั้งกล้อง ยืนถ่ายกันแบบคนเยอะมากเลย และตอนนี้นะฮะระหว่างทางเดินนะฮะก็มีคุณจิ๊บกำลังบังแสงให้เรา ถ้าไม่บังหลบไปมันจะเป็นยังไง โอ้แทบจะระเบิดออกมาแล้วดีนะเนี่ยที่เรามาเร็ว ถ้าเรามาช้านี่เราต้องไปเบียดกับเขา แล้วตอนนี้นะฮะ เดี๋ยวก่อนเราจะไปกินข้าวเดี๋ยวเราจะมา เข้าไปในห้องกันก่อน มาแล้ว ดูดีว่ะไมโครเวฟมีซิงค์ล้างจานแล้วก็ ตู้เย็น โอ้มาฮะ มาดูตู้เย็นกันว่า โง่ไหมเนี่ยเปิดไงวะเนี่ย เอ้า แล้วตอนนี้นะฮะเป็นเวลา1 ทุ่มเรียบร้อย ซึ่งมืดมากๆ และตอนนี้คือข้างหลังผมนี่คือมองอะไรไม่เห็นเลย หลังจากที่เราไปดูที่พักมาแล้ว เดี๋ยวเราจะมากินข้าวกันยามดึกฮะว่ามีอะไรกินบ้างแถวนี้ ไปเดี๋ยวเราไปผจญภัยกัน อันนี้มากับคุณ fuyutin ด้วย เป็นไงบ้าง
ร้อน ข้าวหวานอ่ะ
ขอตัวกินก่อนนะค่ะขออยู่ เดี๋ยวเจอกันที่โรงแรมนะคะ บ๊ายบาย
อรุณสวัสดิ์ อรุณสวัสดิ์ท่านผู้ชมทุกคนฮะ ตอนนี้เป็นเวลา9โมง อะไรนะเนี่ย9โมง32เรียบร้อย <coughs> ผมเพิ่งตื่นเลยเว้ย แล้วก็ออกมาข้างนอกก็คือลมแบบดีมากๆ ลมเย็นแบบขนลุกเลยอะคือตอนนี้ขนลุกมาก โอ้ยหนาว ตอนนี้จัดกระเป๋าออกแล้ว ไปลุ้นกันว่าเราจะไปที่ไหนกันต่อ
อุ้ยแกะเต็มเลย แกะผอมๆอุ้ยใกล้มาก
สถานที่แรกของวันนี้นะฮะ นั่นก็คือลอนดอนบีช นี่
ว้าว
โห สวยมาก beach จริงด้วย แล้วมันลอนดอนยังไงเนี่ย
ลอนดอนบีชเนี่ยนะครับ ชื่อนี้เนี่ยทุกคนอาจจะเคยได้ยินกันมาแล้วจากเพลง London Bridge is Falling Down ซึ่งจริงๆมันก็ใช่เลยครับ เขาก็ได้แรงบันดาลใจมาจากลอนดอนในประเทศอังกฤษ จนในปี 1990 มหาสมุทรได้ซัดก้อนหินก้อนนี้ จนทำให้หินก้อนนี้นะครับได้พังทลายลง ปัจจุบันเนี่ยหินก้อนนี้ได้แตกลงไปเรียบร้อยแล้ว แต่จริงๆแล้วมันมีประวัติที่น่าตกใจอยู่เหมือนกัน พอเกิดเหตุการณ์หินพังทลายลง มีคนสองคนติดอยู่ตรงกลางก้อนหินก้อนนี้ ชื่อว่าเดวิดและเคน แล้วหลังจากนั้นผ่านมาอีกไม่กี่ชั่วโมง ก็มีคนมาช่วย จนทำให้ทั้งคู่นั้นปลอดภัยลอนดอนบีชของเมลเบิร์นเนี่ยเป็นสถานที่ที่ต้องมาถ้าใครมาที่ Great Ocean Road ไม่แวะไม่ได้ เพราะสถานที่นี้น่ามาถ่ายรูปมากๆ
ทางนี่ เอาแล้ว รายการฟูจินพาเข้าป่าเนี่ยอยู่บนจุดสูงสุดเขามีที่ดีๆไม่อยู่
สวยกว่า
ถ่ายรูปหน่อย หันหน้าไป วิธีการถ่ายรูปที่ถูกต้องนะครับนั่นคือการให้เห็นก้อนหินด้านหน้า จินหันหน้ามา หันหน้าเลี้ยวมาทางมือทางนี้ แล้วก็เอามือออก หันหน้ามาเฉยๆ แชะ
เดี๋ยวเผลอพลาดไอ้จิ๊
แล้วกับจุดสูงสุดนี่อันนี้ทางดีเมื่อกี้ทางไม่ดี สถานีต่อไปนะฮะอันนี้คือที่ที่2ของวันนี้นี่คือรถทริปของแท้เพราะว่าเราขับไปตรงไหนเราก็จอดตรงนั้นเลยหลังจากที่เราเดินมาเรื่อยๆนะฮะเราก็ได้เจอทางแยกซึ่งอันนี้ก็จะเป็นทางแยก มันจะเป็นเหมือนกับทางที่ค่อนข้างจะคดเคี้ยว และคุณหน้ามนคนหน้าหมูก็ได้เดินไปตรงนู้นแล้ว นี่เขาถ่ายรูปนะฮะหุยสวยจริงสวยมากดูดิ สวยอะ นี่เดี๋ยวเรามาดูมุมสองมาดูมุมสูงกันก่อนที่เราจะได้ลงไปเป็นไง สวยปะ ซึ่งรอบนี้เราจะลงไปข้างล่างด้วยนะฮะเวลาที่เดินก็ครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงกันเลยทีเดียว เดี๋ยวเราเดินไปส่องสัตว์ไปด้วยนะเนี่ยว่าจะเจอตัวอะไรหรือไม่ ไป โห เสียงจิ้งหรีดตลอดทาง และในที่สุดเราก็เดินมาถึงบันได ไปเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกัน โหสวยมาก ประตูอะไรเนี่ย อ๋อคือเผื่อวันไหนเขากั้นไม่ให้ลงเพราะว่ามันค่อนข้างอันตรายชันมากนะผมบอกก่อน ผู้สูงอายุน่าจะลงยากเพราะว่าชันมากๆในที่สุดเราก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยโอ้ยลื่น โหทราย อันนี้คือเราเดินมาจากบนนู้นนะดูบันได โหสวยมากดูดิ สวยมาก Great Ocean Road โอ้ย
ในปี 1869 หน้าผานี้ได้ถูกแกะสลักบันไดเพื่อลงไปด้านล่าง ซึ่งมีชาวประมงและคนงานอื่นๆ ก็ได้ใช้ประโยชน์จากบันไดตรงนี้ เพื่อลงไปชายหาดและขึ้นเรือ ต่อมา Gibson Step ก็กลายมาเป็นจุดพักยอดนิยมบน Great Ocean Road ซึ่งบันได 86 ชั้นนี้ ถ้าได้เดินลงไปแล้วจะได้สัมผัสกับวิวชายหาดและมุมราบของหิน 12 ก้อนที่สวยงามอีกมุมหนึ่งด้วย
และนี่ก็คือบรรยากาศตอนบ่ายโมง ถ้าใครอยากมาแบบบรรยากาศนี้ก็น่าจะต้องมาประมาณเที่ยงถึงบ่ายโมง แต่ถ้าใครอยากได้บรรยากาศแบบเมื่อวานก็จะต้องเป็นประมาณ6โมงถึง1ทุ่ม นี่
และก่อนเราจะกลับเนี่ย ผมได้แวะมาดู Twelve Apostles หิน 12 ก้อนอีกรอบหนึ่งในตอนเที่ยงถึงบ่ายโมง นี่คือเวลาที่จะได้บรรยากาศแบบสวยๆ แสงตกกำลังพอดี
เฮ้ย เมื่อวานตอน6โมงเย็นเราไม่เห็นนะเนี่ย เฮ้ย เหมือนในหนังเลยอะโคตรสวยอะโอเคนะฮะ หลังจากที่เราไปซื้อไอศครีมของ อันนี้เป็นไอศครีมของที่นี่เลยนะ อร่อย
แล้วก็ขอฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วย และถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ